สรุปหวยลาวพัฒนาหลังออกเด้อท่านผู้ชม พร้อมปล่อยต่องวดหลายสูตรอยู่นะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกทุกท่าน สวัสดีก่อนนอนเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เจอกันตอนดึกเนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่บ่ทันนอน มาเก็บเกี่ยวข้อมูลลาวพัฒนาก่อนเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้สรุปลาวพัฒนาหลังออกไปแล้ว แล้วกะสิปล่อยอีกหลายสูตร เลขเด่นแอดมินหนูน้อยเด้อท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่บ่ทันได้เห็นแนวทางลาวพัฒนาเลขเด่นแต่ละสูตร แอดมินหนูน้อยมาเบิ่งในคลิปนี้เด้อค่ะเด้อ หลายท่านอาจจะเห็นแล้วท่านผู้ชมในคลิปสั้น พ่อแม่พี่น้องเอฟซีหลายท่านกะยังบ่ทันเห็นเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทาง เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมา ได้ฟ้อนหลายคนหลายท่านเนาะท่านผู้ชม ยินดีกับทุกท่าน สำหรับท่านใดที่บ่ถืก สู้กันใหม่เนาะท่านผู้ชม เอามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาเป็นจังใดท่านผู้ชม แต่ละเซียนแต่ละสำนัก ปู่สังขะเจาะไม่แตก เลขเด่นกลับมาเดินเจาะบ่แตก เลขออก 511 85 ท่านผู้ชม ตามต่อคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีรอแนวทางรัฐบาลไทยปู่สังขะ เดี๋ยวท่านผู้ชมหนูน้อยลงให้เด้อค่ะเด้อ หนูน้อยลงให้ ต่อมาแม่นางท่านผู้ชม แม่นาง เลขเด่นหม่องทางหน้านี่ท่านผู้ชม จำได้บ่ที่แอดมินหนูน้อยบอกว่าของแม่นางช่วงนี้ เลขเด่นสองโตข้างหน้านี่ เลขวินของแม่ท่านผู้ชม สองโตข้างหน้านี่ 8 กับ 1 นี่ บ่มาตัวใดกะตัวหนึ่ง งวดที่ผ่านมา มา 8 มา 1 มา 5 เด้ท่านผู้ชม 85 58 แต่ว่าเลขมันออกเบิ้ล 11 เนาะค่ะเนาะ เลขมันออกเบิ้ล 11 ท่านผู้ชม เลขวินของแม่วินกันได้ที่ 85 58 เลขวิ่งแม่เข้าที่เด่น 8 เด้อค่ะเด้อ เจาะบ่แตกท่านผู้ชม เอาคลิปหน้าเจอกันเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าสิวางของปู่สังขะ พ่อกม.10 แล้วก็แม่นาง สามท่านสามสำนัก ต่อมาพ่อกม.10 พ่อกม.10 เลขเด่นเข้าที่เด่น 5 เลขออกเบิ้ลเนาะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาน่าเสียดาย บ่ได้เบิ้ลไว้เลย หลักหน่วยบนล่าง กอดคอกันมาท่านผู้ชม แม่เอฟซีหลุดเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นแม่เอฟซีหลุดท่านผู้ชม หลุดบ่โดนดอกท่านผู้ชม เดี๋ยวก็กลับมา สำหรับสูตรนี้เป็นเลขเด่นติดลาวมาแทบทุกงวดเด้อท่านผู้ชม ติดลาวพัฒนามาแทบทุกงวดสี่ตัว แต่จะบ่ค่อยกอดคอกันมาท่านผู้ชม มาได้สองตัวสามตัว แต่ว่าบ่ค่อยจะกอดคอกันมาเด้อค่ะเด้อ ล่าสุดเข้าไปที่เด่น 5 มาอีหลี เห็นบ่ท่านผู้ชม สูตรนี้บ่ได้วางดอกท่านผู้ชม เอาไว้ถ้าเทียบ ต่อมาอาจารย์พงษ์พารวยท่านผู้ชม ขึ้นเวทีอีก แตก 85 เลยท่านผู้ชม อาจารย์พงษ์พารวย เด่น 7 กับ 8 เจาะแตก 85 ชนปังเลยท่านผู้ชม อาจารย์พงษ์พารวย นี่เด้ท่านผู้ชม พ่อแม่ท่านใดที่บ่อยากได้เลขหลายคู่ก็คือของอาจารย์พงษ์พารวยท่านผู้ชม มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าคู่หนึ่งท่านผู้ชม รวมไปกลับนำก็สิเป็น 10 คู่บนล่างเด้อท่านผู้ชม ไปกลับบนล่างนำ บ่หลายดอกท่านผู้ชม เลขห้าคู่ ไปกลับบนล่าง 10 คู่ แอดมินหนูน้อยซื้อเป็น 20 30 คู่พุ้นท่านผู้ชม จักได้กำไรจักขาดทุนดอกอันก็ได้ ต่อมาท่านผู้ชม แอดกาแฟดำหลุดเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางแอดกาแฟดำ มาเก็บเกี่ยวข้อมูลตามต่องวดหน้าเด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องเอฟซีท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะ เข้ามาใหม่ ตามปกติแล้วแอดมินหนูน้อยก็เอาแนวทางอันเก่ามาให้พ่อแม่เอฟซีเบิ่ง บางท่านเพิ่นก็อยากเบิ่ง บางท่านที่บ่อยากเบิ่งอันเก่า แอดมินหนูน้อยเฮ็ดคลิปสั้นให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะเด้อ คลิปสั้นๆ อยากเบิ่งแต่แนวทางตัวเลขก็ไปเบิ่งคลิปสั้นเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือคลิปยาวท่านผู้ชม ก็ขอให้แอดมินหนูน้อยได้เว้าแหน่เด้อค่ะเด้อ ก็คือว่าเป็นคลิปยาว มันก็ต้องเว้า 8 นาที 10 นาทีท่านผู้ชม ท่านใดที่บ่อยากเบิ่งอยากฟังคลิปยาว ไปเบิ่งคลิปสั้นเด้อค่ะเด้อ อันนี้คลิปยาวเด้อค่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีท่านใดที่อยากฟังแอดมินหนูน้อยอธิบาย ก็เข้ามาฟังได้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม สูตรนี้คือเฮ็ดเส้นแอดมินหนูน้อยคักแท้ ที่ว่าไปฟัน 97 9 มันติดสูตรนี้ไหมท่านผู้ชม 9 มันติดสูตรเลขติด เลขติดบนล่าง หนูน้อยมั่นใจขนาดเลยท่านผู้ชม จังฟัน 97 ให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีแม่นบ่ จังได๋หลุดแหมท่านผู้ชม 296 หลุด สูตรที่มาเด่นเดินดีพี่ท่านผู้ชม ถ้า ถ้ามาจับสูตรนี่ก็แม่นเข้า 85 เต็มๆ เลยท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยบัดมามั่นใจสูตรนี้ หลุดจ่อยท่านผู้ชม สองตัวมาหนึ่งตัวเข้าไปที่เด่น 5 สองตัวสูตรสองเข้าไปที่เด่น 8 ไม่มาด้วยกันเข้าไปที่เด่น 2 ดับคู่เอาอยู่นะคะ 72 27 ดับคู่เอาอยู่นะคะ ดับคู่บนล่าง หลักร้อย กลับมาแล้วท่านผู้ชม หลักร้อย แต่ว่าบ่ได้อยู่หลักร้อยเด้ท่านผู้ชม สูตรหลักร้อยอยู่ แต่ว่าบ่ได้อยู่หลักร้อย เป็นเลขเด่นติดลาวพัฒนา เดินดีมากเลยนะคะ สูตรหลักร้อยกลับเข้ามาแล้วท่านผู้ชม ต่อมาใบสรุป ใบสรุปแอดมินหนูน้อยเจาะบ่แตกนี่เด้ท่านผู้ชม หนูน้อยว่าจังได๋กะ 9 ถ้าสูตรเลขติดแอดมินหนูน้อยมา หนูน้อยกะคิดว่าต้องเป็น 9 แน่นอนท่านผู้ชม หนูน้อยเทียบเบิ่งแล้วมันต้องเป็น 9 มันหลุดบัดทีนี้ท่านผู้ชม มันหลุด เอา งวดหน้าเอาใหม่เนาะท่านผู้ชม สู้ใหม่ เข้าหม่องวินพี้ท่านผู้ชม 85 58 นี่โตหนักงวดที่แล้วก็น่าเสียดายอยู่เด้เนาะท่านผู้ชม งวดที่แล้วนั่นฟัน 85 58 แม่นบ่ท่านผู้ชม มาออกตามหลัง แต่ว่าก็ยังได้โตกันไว้อยู่เนาะค่ะเนาะ โตเน้นบ่แตก แต่ออกโตกันอยู่ท่านผู้ชม โตกันก็คือชุดวินห้าโตนั่นแหมท่านผู้ชม เอาต่อมาแอดมินหนูน้อยสิวาง สิเป็นแนวทางเลขเด่นตัวเดียว มันสิมีหลายสูตรอยู่ท่านผู้ชม อยู่ในนี้ พ่อแม่พี่น้องมาแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ ดับหน่วยล่างนะคะ ดับหน่วยล่างก็คือ ดับหลักร้อยของลาวพัฒนานะคะ ได้ไปต่อ ดับเอาอยู่หลายงวดแล้วท่านผู้ชม ล่าสุดดับ 8 เลขดับเด่นมาแล้วเด้ท่านผู้ชม หนูน้อยคิดอยู่ว่าถ้าเด่นมานี่ต้องไปบน บ่ไปบนท่านผู้ชม อยู่ล่าง งวดนี้ท่านผู้ชมได้ดับล่าง 5 เด้อค่ะเด้อ ดับหลักหน่วยล่างก็คือหลักร้อยของลาวพัฒนานะคะ บ่แม่น 5 เด่นบ่ท่านผู้ชม อย่าตัดถิ่มเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันเด่นมาแล้วเด้ท่านผู้ชม ต่อมา สูตรเด่นตัวเดียว สูตรเด่นตัวเดียว ได้ไปต่อท่านผู้ชม ล่าสุดงวดที่ผ่านมาเข้าที่เด่น 8 เนาะค่ะเนาะ ได้ 8 เข้า 85 งวดนี้ได้ 8 อีกแล้วท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง FC แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมากันเลย สำหรับท่านใดที่เห็นแล้วบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดที่บ่ทันเห็น แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สูตรนี้เด่นตัวเดียวคือกันท่านผู้ชม สูตรนี้ที่เดินดีมากๆ ล่าสุดหลุดท่านผู้ชม ล่าสุดได้เด่น 9 หลุด งวดนี้สิได้ไปต่อบ่ท่านผู้ชม 27 สิงหาคม ได้เด่น 4 ตัวเดียว สิได้ไปต่อบ่ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เด่นบนล่างนะคะ ลาวพัฒนา สูตรนี้ท่านผู้ชม ตั้งแต่วางมาสองงวดนะคะเนาะ สถิติแม่นหลังหวยออกเดินดีขนาดท่านผู้ชม พอขึ้นเวทีแล้ว งวดแรกได้ 5 กับ 3 เข้า 5 ตัวเดียว งวดเมื่อวานนี้ได้ 9 กับ 3 บ่มีจักโตท่านผู้ชม ท่านผู้ชม สำหรับงวดวันที่ 27 นี้ มาตามต่อลุ้นต่อ ได้เด่น 4 กับ 1 จับวินกันก็จะได้ 4114 สิได้ไปต่อบ่ท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ 1441 ต่อมา สูตรนี้ท่านผู้ชม สูตรนี้ล่ะที่งวดที่ผ่านมาพ่อแม่เอฟซีร่วมกับแอดมินหนูน้อย ได้สูตรนี้กันหลายท่านเนาะค่ะเนาะ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆ ท่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดที่บ่ทันได้ค่ะ สู้กันต่อไปท่านผู้ชม แอดมินวางมาสองงวดเนาะค่ะเนาะ สถิติย้อนหลังเดินดีมาก แตกทั้งสามตัวสี่ตัว ท่านผู้ชม งวดนี้เฮามาลุ้นกันต่อ สิแตกสามตัวสี่ตัวให้บ่ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สูตรมัดรวมเดินดีมากนะคะเนาะ แม่นหลังหวยออก ตอนนี้บ่ได้แม่นหลังหวยออกแล้วเด้อค่ะเด้อ ให้จริงออกจริง วางก่อนหวยออก สูตรมัดรวมลาวพัฒนา จับวิน 24384 นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ เอา สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปหน้าเจอกัน ปู่สังขะแม่นาง พ่อกม. 10 นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ